น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโยทางเมืองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อาราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาราปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ระหันตานันจะเต เช นะ รักขังปันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจ กา นันจะยังพลัง อาระหันตานันจะเต เช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจ กานันจะยัง